สวัสดีจ้าวันนี้ก็พบกับน้องชาติพูกับเริ่มอีกแล้วนะจ้ามันนี้น้องชาติก็จะมากินนี่เลยนะจ้าตำซั่วกุ้งมีแคบไก่น้ำจ้ามันนี้ฮะว่ามีผักกับแกมแล้วจ้ามากินกันเลยจ้า อืมกุ้งสะดุ้งจ้า เส้นแก้วจ้า มีกุ้งสดน้ำจ้า อืม กุ้งเด้งๆเลยจ้ะ มื้อนี้คิดอยากตำบักหุ่งจ้ะก็เลยบอกให้แม่ตำให้จ้ะ อือ อือ มื้อนี้เฮาบ่มีผักแต่มีแคบไก่แทนนะจ้า อืม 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 แคบไก่ยั่วๆจ้า พี่น้องจ้าอิ่มแห้งจ้ามื้อนี้น้องชาติขอตัวลาไปกันแล้วจ้าสวัสดีจ้าบายจ้า